สวัสดีค่ะ วันนี้นกขายที่ดินนครนายก พามาชมรีสอร์ทพร้อมสวนผลไม้รวมนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ค่ะ ขายรวม ยี่สิบสี่ ล้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ จริงๆแปลงนี้ทรงที่ค่อนข้างสวยนะคะ จะเป็นที่หลายเหลี่ยมค่ะ แต่ว่าทรงป้านๆนะคะ ด้านหน้ากว้างถึงเกือบร้อยเมตรเลยค่ะ แล้วเราก็ซื้อทางเข้าเข้ามาเป็นถนนส่วนบุคคล ทางเข้าเนี่ยเข้าจากถนนลาดยางเส้น สามสองสามเก้า เส้นที่จะมุ่งหน้าเข้าเขื่อนเส้นรองนะคะ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรเองนะคะ ตัวที่หันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ ตอนฝนตกแรงๆพายุเข้าน้ำไม่เคยท่วมแปลงนี้เลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาในตัวที่เราก็จะเห็นเขาทำไว้เป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าของรีสอร์ทนะคะ ถัดไปก็จะเป็นสวนผลไม้รวมค่ะ ผลไม้ของที่นี่ต้นโตแล้วผลิดอกออกผลให้เก็บกินได้แล้วนะคะ และในหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะได้กินผลไม้สลับสลับชนิดกันไปนะคะ ตอนนี้ที่นกเดินอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มของต้นมังคุดค่ะ มีประมาณ สี่สิบแปด ต้นค่ะ เขาทำสวนสวยมีระเบียบดีนะคะ แล้วก็เดินท่อน้ำไว้ทั่วแปลงเลยค่ะ แปลงเนี้ยเขามีข้อดีอย่างหนึ่ง มันอยู่ใกล้เขื่อน แล้วเขื่อนเนี่ยเขามีท่อส่งน้ำจากเขื่อนมา ทางเจ้าของก็เลยต่อท่อเข้าที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะรดน้ำต้นไม้เนี่ย เราได้น้ำใช้ฟรีจากเขื่อนนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นไม้กฤษณาค่ะ มีประมาณ สิบ ต้นค่ะ โซนนี้จะเป็นมะยงชิดค่ะ มีประมาณ สี่สิบ ต้นค่ะ ลองกอง เก้า ต้น มะม่วง สี่ ต้น มะนาว แปด ต้น กล้วย สิบ ต้นนะคะ ชมพู่ประมาณ สองสาม ต้นค่ะ มะขาม หนึ่ง ต้น และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทุเรียนนะคะ เดี๋ยวนกพาไปดูท้ายๆคลิปนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กว่าต้นนะคะ แล้วก็จะมีพวกไม้มงคลต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ มะยงชิดตอนนี้เริ่มออกผลแล้วค่ะ ตอนต้นคลิปก็นกเห็นมังคุดลูกเล็กๆเริ่มออกแล้วนะคะ จะได้เริ่มกินแล้วค่ะ ถ้าซื้อตอนนี้ก็ทันเก็บกินได้หลายอย่างเลยนะคะ ในสวนเนี่ยก็จะมีบ้านพักเอาไว้ให้ลูกค้ามาพักผ่อนอยู่ในสวนนะคะ เป็นรีสอร์ทสไตล์ ให้ลูกค้า นอนท่ามกลางสวนนะคะ แต่ว่าสภาพบ้านเนี่ย นกต้องบอกความจริงว่าต้องมารีโนเวทเอานะคะ เพราะว่าค่อนข้างเก่าแล้วก็เขาปิดกิจการไปค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ายังมีคนดูแลตัดหญ้าใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ สวนและต้นไม้ก็ยังคงสภาพดีแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ส่วนเรื่องไฟฟ้านะคะ เขามีหม้อแปลงเป็นของตัวเองเลยค่ะ เป็นไฟสามเฟสนะคะ และในที่ก็จะมีบ่อบาดาลหลายบ่อเลยค่ะ บ้านเกือบทุกหลังนกเห็นมีห้องน้ำและแอร์นะคะ แต่ว่าเจ้าของบอกว่าไม่ทราบว่าแอร์ยังใช้ได้หรือเปล่า ก็ต้องมาซ่อมแซมกันนะคะ ขายตามสภาพนะ การเดินทางมาที่นี่ค่อนข้างสะดวกสบายเลยค่ะ ใกล้ๆเขื่อนขุนด่านปราการชลประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ใกล้น้ำตกนางรองประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ น้ำตกสาริกาประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ ตลาด โรงพยาบาล โลตัสนครนายก ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ วัดหลวงพ่อปากแดง ตลาดโรงเกลือ ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะ เอ่อ ห่างฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ บริเวณนี้สมัยก่อนเขาทำเป็นลานรับประทานอาหาร หรือว่าตอนกลางคืนจะทำเป็นลานเบียร์ ลานดนตรีก็ได้นะคะ ข้างบนเนี้ยค่ะ ทางขวาค่ะ หลังสีฟ้าตรงนี้จะทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นแท้งน้ำบาดาลนะคะ ไว้ส่งน้ำไปที่บ้านทุกหลังเลยค่ะ ตรงนี้สมัยก่อนน่าจะเป็นบ้านเจ้าของนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะ จะมีประมาณ ห้าสิบ กว่าต้นนะคะ และนกเห็นมีพื้นที่ว่างๆอีกเพียบเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถมาสร้างบ้าน สร้างอาคาร หรือว่าทำเป็นลานจอดรถไว้ให้ลูกค้าได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาวางระบบน้ำรดต้นไม้ไว้ทั้งแปลงเลยค่ะ ถ้าเข้ามาดูที่จริงตอนนี้จะเห็นทุเรียนออกดอกเพียบเลยค่ะ และถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าทำบ้านขึ้นไปประมาณสองชั้น หรือเป็นหอดูดาวขึ้นไปสูงๆอีกหน่อยเนี่ย จะเห็นวิวเขาด้วยค่ะ แปลงนี้ท่านใดสนใจติดต่อนกนะคะ นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะ เพราะว่าเขาล็อกรั้วไว้ค่ะ โทร ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ไลน์ แอดนะคะ at nyland เจ็ดแปดเก้า ค่ะ at nyland เจ็ดแปดเก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ